Drive by Jimmy.
โอเค เอาคุณเลดไบสเคิลนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันนี้พี่จิมคิดว่าคนไทยได้ใช้รถ อี วี แพร่หลาย เร็วกว่าที่คาดการไว้เมื่อปี สอง ปีก่อนไหมครับ แล้วถ้ารัฐบาลบุกเบิกให้ใช้ อ่า รถมอเตอร์ไซค์ อี วี นำร่องไปก่อนจะดีไหมครับ แล้วคนใช้เยอะราคาถูกและใช้ในเมืองเป็นส่วนใหญ่ไม่ต้องห่วงเรื่องแบตที่ต้องไปไกลๆ
เนี่ยปัญหาคือคนไทยเนี่ยจะชอบแบบเนี้ย เมื่อไหร่จะได้ใช้รถ อี วี เมื่อไหร่
อืม
อีวี จะแพร่หลาย เมื่อไหร่ อี วี จะเต็มบ้านเต็มเมือง บริษัทน้ำมันต้องเจ๊ง
เออ
โตโยต้าต้องพินาศ อีซูซุต้องพัง ฮอนด้าต้องบรรลัย ไอ้บ้า
อืม
เอ็ม จี กับเทสลาต้องรุ่งเรือง
ประสาทแดก
ผมพูดคำเดียวเลย ผมเอาฟอร์มมา
เดี๋ยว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 
ที่ที่ชาร์จที่ชาร์จที่ชาร์จอยู่ท้ายรถ
เออ เอาเหรอ
ผมจะชาร์จตรงไหนวะ ปลั๊กก็ไม่มีให้เสียบ
เออ เอาเหรอเออ
อืม
ใครที่อยู่คอนโดเนี่ยปลั๊กก็ไม่มีให้เสียบเนี่ยจะทำไง
เออ เออ
เออ
อืม ถามแค่นี้ และที่สำคัญนะครับ
นะ ครับ
บ้านคุณไฟต้อง สิบห้า แอมป์ขึ้น
อืม
แล้วไม่ใช่แค่ สิบห้า แอมป์ธรรมดา มันคุณต้องเป็นสามเฟส และที่หนักไปกว่านั้นก็คือถ้าสมมุติว่า
เออ
หมู่บ้านคุณเป็นหมู่บ้านยุคเก่าๆ
อืม
อ่า สร้างก่อนปี
เออ
สองพันสิบ อ่าไฟระบบไฟยังเป็นระบบเก่า
เออ
ครับ
แล้วสมมุติว่าเกิดในสมาชิกในหมู่บ้านนั้น
ครับ
ดันมีรถปลั๊กอินไฮบริดหรือรถไฟฟ้าเนี่ย มาจอดพร้อมกัน สาม คัน และชาร์จพร้อมกัน สาม คัน พร้อมๆกันทันที
อืม
ไฟบ้านคุณบึ้มได้นะ
อ
เฮ้ย
มันไม่ใช่บึ้ม
า
นี่คือ
แค่บ้านเดียวนะ
นี่คือเรื่องที่ไม่มีใครคิดกันเลย
ซื้อรถแล้วบ้านบึ้มไม่คุ้มนะ
ก่อนที่จะซื้อรถไฟฟ้าหรือปลั๊กอินไฮบริดเช็คระบบไฟบ้านคุณก่อนไหม
เออ
กูพูดจนปากกูจะฉีกถึงรูทวารข้างล่างแล้ว
เออ
อ่า
ช่วยฟังกันด้วย
เออ นะครับ <laughs> ใจเย็นๆ
Drive by Jimmy.